สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเป๊ปทอล์กนะครับ เจอกันอีกครั้งครับ วันนี้ก็ มีประเด็นคุย การเมืองนะครับ แล้วก็เรื่องที่ติดพันมาจาก สัปดาห์ที่แล้ว เรื่องของกลุ่มที่ เคลื่อนไหว โจมตีจาบจ้วงให้ร้ายสถาบันนะครับ แต่ว่า วันนี้นี่จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งครับ คือเป็นความ เคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่งของภาคประชาชนนะครับที่ ไม่สบายใจ กับ สิ่งที่เห็นในหน้าโซเชียลมีเดียใน Facebook ใน Twitter นะครับ ซึ่งผมว่าพวกเราเพื่อนๆที่เล่น Facebook เล่น Twitter เนี่ยก็คงจะเห็นอยู่นะครับว่า มันมีการโพสต์ข้อความ ในลักษณะที่มีเนื้อหาจาบจ้วงโจมตีกล่าวให้ร้ายบิดเบือนนะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็พูดเรื่อง ความพยายาม ของขบวนการกลุ่มคนที่เคลื่อนไหวหนึ่งหนึ่งสองอยู่นอกประเทศนะครับ ครั้งที่แล้วผมก็พูดถึงอาจารย์พูดถึงอาจารย์ใจนะครับอึ้งภากรเนี่ย เคยเป็นอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์เป็นลูกชายอาจารย์ป่วยนะครับปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็นตัวตั้งตัวตีเคลื่อนไหวในยุโรปใน ในเยอรมัน แล้วก็ยังมีสมศักดิ์เจียมนะครับ มี แอนดรูว์แม็กเกเกอร์ ซึ่งแอนดรูว์แม็กเกเกอร์นี่โอ้โหเคลื่อนไหวถี่มาก แล้วผม ฟังจากฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็บอกว่าทั้งแอนดรูว์ทั้งใจทั้ง ทั้งสมศักดิ์เจียมเนี่ย ก็เคลื่อนไหวร่วมกันนะครับ ใช้ Facebook ใช้โซเชียลมีเดียแล้วก็โพสต์ข้อความปล่อยข่าวให้กับสื่อในอังกฤษ แล้วก็ออกมาตีปี๊บต่อวนๆไปเสร็จก็ไปอเมริกาไปให้ ไปให้ในส่วนของเอ่อ คนที่อยู่ที่นั่นนะครับ มีสุนัยจุลพงศธรนะ พวกนี้ก็ออกมา มีจอมเพชรประดับก็ออกมาในส่วนของ YouTube อะไรเนี่ยนะครับแต่วันนี้ประเด็นที่จะพูดวันนี้เนี่ย จะเป็นเรื่องในลักษณะเดียวกันแต่ว่ารายละเอียดต่างกันนะครับ ก็คือในช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่พูดนี่ก็เป็นข้อมูลที่ตรวจสอบแล้วนะครับ แล้วก็รับผิดชอบกับสิ่งที่เอามาพูดคุยกับเพื่อนๆในนี้เพราะว่าเราก็เป็นนักข่าวเนาะ พูดจาอะไรนี่ก็จะไม่ไปฟังใครเขาพูดมาแล้วก็มาพูดต่อ แต่ว่าก็จะเป็นข้อมูลที่เราตรวจสอบเองมีหลักฐานยืนยันอ้างอิงที่มาที่ไปอะไรเงี้ยนะครับ ประเด็นเรื่องของการ กล่าวจาบจ้วงให้ร้าย โจมตีนะครับดูหมิ่นเนี่ย สถาบันเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มเยาวชนส่วนใหญ่เลยเยาวชนนี่เยอะมาก บางคนก็ยังเรียนมัธยมปลาย แล้วก็เรียนมหาลัยบางคนก็ไม่ชัดเจนว่าเรียนอะไรอยู่นะครับแต่ว่าก็เป็นเยาวชนแล้วก็ โพสต์ข้อความในลักษณะที่ไม่น่าเชื่อว่า เด็ก เยาวชนอย่างนี้เนี่ยนะครับจะโพสต์เนื้อหาอะไรลักษณะอย่างนี้ มันก็คงสะท้อนบอกอะไรหลายอย่างนะครับในสิ่งที่เด็กเหล่านี้ไปเจอพบเห็นหรือถูกปลูกฝัง ให้เข้าใจในข้อมูลที่ อาจจะ ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วเมื่อช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ย มีการไปแจ้งความครับ ที่โรงพักสถานีตำรวจในภาคใต้นะครับ ฟังมาว่าที่หนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นที่ในจังหวัดพังงา อีกแห่งหนึ่งน่าจะเป็นจังหวัดนราธิวาส ก็คงเป็นพื้นที่ ของคนเหล่านี้ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะครับเพราะว่า Facebook นี่ เวลาโพสอะไรในโซเชียลมีเดียเนี่ย มัน มันเห็นทั่วประเทศอะมันไปทั่วโลกอะ แล้วถ้าคุณเห็นข่าวนี้ที่ไหนแล้วคุณเห็นว่ามันมีลักษณะของการทำผิดกฎหมายเนี่ย คุณก็สามารถแจ้งความในพื้นที่ตรงนั้นได้นะครับ ไม่ได้แจ้งความกันในที่ที่กรุงเทพ เพราะฉะนั้นทั้งสองคนเนี่ย ซึ่งเข้าใจว่าเป็นคนกรุงเทพเนี่ยนะครับ ก็ผมว่าคงจะสัก อาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะน่าจะได้หมายเรียกนะครับหลังจากที่ทางตำรวจเนี่ย สอบสวนเสร็จทำสำนวนเสร็จเนี่ยก็คงจะต้องมีการ เรียกตัวมา Facebook ที่ถูกแจ้งความเนี่ยนะครับ อันหนึ่งใช้ชื่อว่า อเมริอเมริกานิกนะครับใช้ชื่อว่าอเมริกานิก ชื่อจริงของคนที่ใช้ชื่ออเมริกานิกก็คือ คุณนันทิยาหลักเพชร แล้วน้องคนนี้ก็ทำงานที่บริษัทเล็กคอมมูนิเคชั่นจำกัด แล้วก็เป็นบริษัทลูกนะครับ ของบริษัทหัวเว่ย ในเมืองจีนนะครับ การโพสต์ข้อความของน้องนันทิยาเนี่ย เห็นข้อความที่โพสต์แล้วต้องบอกว่าสะดุ้งเลยนะครับ เป็นข้อความที่ไม่เชื่อเหมือนกันว่าเอ๊ะเขาจะไปโพสต์ข้อความอะไรลักษณะอย่างนั้นได้ แล้วก็ใช้ชื่ออวตาร แต่ว่า ทุกวันนี้นะครับการใช้ชื่ออวตารใน Facebook ใน Twitter เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีผลละ เพราะว่าเครื่องมือ ไอ ที เครื่องมือไซเบอร์ ไอ ที ของฝ่ายความมั่นคงของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสามารถตามได้ คือ Facebook เนี่ยสบายๆเลยครับ คุณใช้ชื่อ อวตาร แล้วไปโพสต์ด่าพ่อล่อแม่ใครหมิ่นประมาทใครเนี่ยครับมีลูกมีหลานมีเพื่อนมีน้องนะครับต้องบอกให้ระวัง เพราะว่าการโพสต์ข้อความหมิ่นประมาทกล่าวหาคนเนี่ย มันเป็นคดีความได้นะครับ แต่ว่าในสิ่งที่น้องนันทิยาโพสต์เนี่ย มันเป็นเรื่อง ที่คาบเกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองแต่ว่า ไม่มีการใช้หนึ่งหนึ่งสองในเรื่องนี้นะครับ แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นการแจ้งความของเจ้าหน้าที่ แต่เป็นการแจ้งความของภาคประชาชน ที่อาจจะไม่สบายใจละ เพราะว่าคงเห็นว่า ข้อความที่โพสต์นั้น มันมีเนื้อหาที่รุนแรงแล้ว แล้วก็คงเห็นว่ามันเป็นหน้าที่นะครับของประสงค์นิกรที่มีความจงรักภักดีเนี่ยเมื่อเห็นการโพสต์ข้อความลักษณะอย่างนั้นเนี่ย ก็ต้องแสดงออก แล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่นะครับ มีการดำเนินการในส่วนนี้ว่า ผิดกฎหมายหรือไม่ อีกคนหนึ่งครับ ชื่อ เอ่อทีธีรวัฒน์ อันนี้ก็เป็นชื่อใน Facebook นะครับ ส่วนชื่อจริงนั้นชื่อธีรวัฒน์ ธีรวัฒน์ อะไร ยอดสิงห์อ่า คนนี้ก็เป็นเยาวชนเหมือนกันแต่ไม่ทราบว่าเรียนอยู่ที่ไหนอายุไม่น่าจะเกิน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี่แหละครับ โพสต์ข้อความลักษณะจาบจ้วงโจมตีเหมือนกัน ผมเห็นสิ่งที่น้องทีเขาโพสต์นี่ ก็แปลกใจนะครับตกใจมากว่าเฮ้ย ทำไมเยาวชน ถึงกล้าไปโพสต์อะไรอย่างนี้หรือคนพวกนี้ เขาไม่รู้เลยหรือว่าการโพสต์ข้อความอย่างนี้เนี่ย มันผิดกฎหมาย เพราะว่ามันมีกฎหมายพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับมาตรา สิบสี่ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยที่เล่นคอมพิวเตอร์นี่ต้องไปหาอ่านนะ เพราะว่ามันเป็นตัวกฎหมายที่เกี่ยวกับเราโดยตรงเพราะฉะนั้น การเขียนข้อความอะไรเนี่ยมันเป็นเสรีภาพนะครับในการแสดงความคิดเห็นทุกเรื่องคุณจะเขียนอะไรเนี่ยไม่มีปัญหาเลย แต่ว่าเสรีภาพตรงนั้นเนี่ยมันต้องไม่ไปละเมิด สิทธิของคนอื่นหรือไปละเมิดไปหมิ่นประมาทคนอื่น ถ้าคุณไปเขียนว่าคนทั่วไปเนี่ยนะครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเอาประเด็นเนี้ย มาฟ้องร้องกล่าวหาหรือไปฟ้องหมิ่นประมาท ได้นะครับขึ้นศาลอันนั้นก็เป็นเรื่องปกติที่มีการดำเนินการกัน แต่ว่าการกระทำที่ต่อทำต่อสถาบันเนี่ยหรือวิพากษ์วิจารณ์ ในหลวงรัชกาลในหลวงนะครับพระมหากษัตริย์ไทยอะไรนี่นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ ไม่ได้มี ในส่วนงาน ของพระองค์ท่านลงมา ทำงานหรือว่ามาเอาผิดดำเนินคดีในเรื่องนี้นะครับ ที่ผ่านมาก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเราจะไม่เห็นนะครับว่าใช้ในเรื่องหนึ่งหนึ่งสองในครั้งนี้ก็เช่นกันครับ สองคนนี้นะครับน้องสองคนเนี่ยน้องทีกับน้องนันทิยาเนี่ยคืองานเข้าแบบ แม่มันจะรู้ตัวไม่รู้ตัวนะผมว่า คนสองคนนี้ก็ไม่ใช่เด็กอ่ะก็เป็นเยาวชนแล้วน่าจะมีวุฒิภาวะ ที่น่าจะรับรู้ได้นะครับว่าการโพสต์ข้อความอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาข้อกฎหมายนะครับ ไปดูมาตราสิบมาตราสิบสี่ครับพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ย ผู้ใดกระทำความผิดที่ระบุไว้ดังต่อมานี้ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ข้อหนึ่ง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน ข้อสองนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ ที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ ความปลอดภัยสาธารณะ ความมั่นคงนะครับ แล้วก็นำเข้าคอมพิวเตอร์เนี่ย อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงหรือความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้าย และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะอันลามกอันนี้ก็ ไปใช้ภาพโป๊ลามกอนาจารขึ้นหน้า Facebook ไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆต้องระวังนะครับอย่าไปคึกคะนองนะครับเราไปเอารูปภาพอะไรมาเนี่ยมันเป็นความผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่เลย แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเผยแพร่ส่งต่อข้อมูลจากข้อหนึ่งถึงข้อสี่มาก็จะเห็นได้นะครับว่ากฎหมายเนี่ยเขียนคลุมไว้กว้างมาก แล้วสามารถนำเอามาใช้เนี่ยนะครับในกรณีของน้องทีเนี่ยกับน้องนันทิยาเนี่ยได้เลย อันนี้ก็อยากจะเตือนนะครับ ลูกหลานนะครับเพื่อนๆที่มีน้อง หรือว่ารู้จักใครเนี่ยก็ต้อง บอกกล่าวกันนะครับว่าการโพสต์ข้อความเอามัน ลักษณะนั้นปั่นนะครับ จาบจ้วงเนี่ยมันอันตรายมากแล้วทุกวันนี้ผมเห็นเยาวชนเนี่ยโพสต์แชร์กันมากนะครับ แล้วก็พูดในเรื่องบางเรื่องที่มันเกินสิ่งที่เด็กเหล่านี้จะมีความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่โพสต์ไป อย่างพูดเรื่องการปฏิวัติยึดอำนาจในปีสองสี่เจ็ดห้าเหตุการณ์การเสียชีวิตของในหลวงรัชกาลที่แปดอะไรเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเห็นเลยว่ามันเหมือนกับว่ามีการรับข้อมูลมาจากคนอื่นแล้วก็เอามาแชร์มาปั่น ในหน้า Facebook นะครับเพื่อทำให้เกิดความเข้าใจผิด ในสิ่งที่ออกมาพูดเนี่ยเพราะเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ แล้วถ้าไปอ่านข้อมูลไปหาหนังสือประวัติศาสตร์อ่านเนี่ยผมว่ามันก็เป็นประเด็นของข้อถกเถียงที่ผ่านมาอะไรนี่นะครับแต่ว่าลักษณะที่เยาวชนเขาเหล่านี้ออกมาโพสต์เนี่ยเหมือนกับมีความจงใจที่จะสร้างความเกลียดชังสร้างความเข้าใจผิดเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่วันนี้อยากจะมาพูดคุยกันนะครับต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เรื่องที่สองนี่ สั้นๆก็เป็นเรื่องทางการเมืองนะครับคดีของสิระเจนจาคะสสกทมพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็จะมีความวินิจฉัย ก็จะวินิจฉัยในเรื่องที่มีการร้องเรียนจากสสเข้าชื่อกัน ร้องต่อ ประธานร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่าพฤติกรรมของคุณสิระเจนจาคะเนี่ย เข้าข่ายที่เป็นการกระทำหน้าที่เนี่ยนะครับแทรกแซง การทำงานเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง หรือไม่นะครับจากการที่ลงไปในพื้นที่ ภูเก็ตเมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมปีที่แล้ว แล้วก็ไป มีกรณีวิวาทะ เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพันตำรวจโทประเทืองผลมานะรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสภ.กะลนเนี่ยมีการ แลก แลกเปลี่ยน คำพูดคารมกันนะครับคือต่อว่ากันไปแล้วก็คุณศิระเนี่ยก็ใช้ความเป็นสสเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นเสียงใช้โอ้โหไปดูบรรยากาศวันนั้นแล้วเนี่ยก็ทำให้มีการร้องเรียนร้องเรียนในเรื่องนี้ขึ้นมา จากในพื้นที่ไม่ชัดเจนว่าใครร้องขึ้นมานะครับแต่มีการร้องเรียนว่าการกระทำของ ศิระเจนจาคะเนี่ย เข้าข่ายความผิดในมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้าวงเล็บหนึ่งในรัฐธรรมนูญหรือไม่ ที่บอกว่านักการเมืองเนี่ยจะต้องไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ก้าวก่ายแทรกแซงเพื่อผลประโยชน์ของตนเองเพราะว่าถูกมองว่าการลงไปในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในครั้งนั้นเนี่ยนะครับเป็นการกระทำที่เพื่อผลประโยชน์ของตนเองไม่ใช่เรื่องของส่วนรวมแล้วก็ครั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ลงไปในนามของกรรมาธิการแต่ว่าก็เป็นสสนะครับลงพื้นที่ไป แล้วก็มีการตอนนั้นมีเรื่องประเด็นถกเถียงในเรื่องพิพาทในเรื่องที่ดินของโรงแรมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ อันนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ศาลเนี่ยรับไว้พิจารณานะครับแล้วก็จะมีคำวินิจฉัยเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นช่วงต้นเดือน อาจจะเป็นวันที่สิบมิถุนายนนะครับจะวินิจฉัยในในเรื่องนี้ว่า จะทำให้ตัวเองเนี่ย สิ้นสุดสภาพนะครับ ในการเป็นสสหรือไม่เพราะการกระทำในลักษณะอย่างนี้เพราะในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยนะครับก็มีการพูดถึงจริยธรรมของนักการเมืองซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วถ้ามีการทำผิดตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะ ดำเนินการไปสู่การถอดถอนได้ โดยการพูดถึงมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วงเล็บหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ในส่วนของศิระเจนจาคะ ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าการลงไปในครั้งนั้นเนี่ยมันจะนำมาสู่ประเด็นที่มีการร้องเรียนจากในพื้นที่ว่ามีการใช้ตำแหน่งหน้าที่ไปก้าวก่ายแทรกแซงการทำงานของข้าราชการประจำ วันนี้ก็ ประเด็นนี้หมดเวลาแล้วครับก็คงเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันครับ รายการเป๊ปทอล์กก็มาทุกวันนะครับแต่ว่าในวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ช่วงทุ่มครึ่งนั้นผมก็ มีรายการวิเคราะห์ข่าวการเมืองวิเคราะห์ข่าวการเมืองระหว่างประเทศ แล้วก็สถานการณ์โควิดอัปเดตนะครับทุกวันทุ่มครึ่ง ช่องนิวสิบแปดแล้วก็เวลาเที่ยงครึ่งนะครับ คุยเคาะกับคุณประจักษ์มวงศาตอนเที่ยงครึ่งถ้าสำหรับผู้สนใจติดตาม ข่าวสารบ้านเมืองนะครับก็ ติดตามได้ที่ช่องนิวสิบแปดครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับฟังกันสวัสดีครับ
ครับครับ